สั่งของมาหนึ่งอาทิตย์
โอ้ ย
กางเกง
โอ้
อะไรอะ
ลืม ลืมแล้วใช่ไหม
เรื่องนี้เป็นกางเกง อันนี้คือ เฮ้ย
ทรงนี้น่าจะลืมว่าตัวเองสั่ง
รองเท้า เฮ้ยน่ารักอะ กระเป๋าน้องสนูปี้
นี่ก็ลืมแล้วตายมึงอ่ะ อะไรวะเนี่ย
ชุดนอน สาม เอ็กซ์ แอล ของใคร เฮ้ย อะไรเนี่ยนี่ตุงกันยังไม่ได้แกะเลยตุงแกะคนเดียวเลย
กิฟ
จังเลย
แกะ
คุโรมิ